มาเรามาต่อคราวที่แล้วกันเลยนะ ก็ที่เราพูดกันในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเกี่ยวกับผมเล่าประสบการณ์เรียนวัยเด็ก แล้วก็มาดูระเบียบกระทรวงศึกษาธิการวันนี้วันที่ 8 เดือน 7 นะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับ แต่ถ้าคุณดูอีก 5 ปีอาจจะไม่ใช่กฎนี้แล้วนะ อันนี้คือระเบียบกระทรวงศึกษาธิการเอามาจากราชกิจจานุเบกษาหน้า 6 เล่ม 137 ตอนพิเศษ 103 งอนะครับ ประกาศวันที่ 1 พฤษภา โอเค ผมอยากให้ดูข้อนี้เลยนะ คุณไปอ่านกันเองนะ ข้อ 7 เนี่ยก็คือภายใต้บังคับข้อ 4 ให้สถานศึกษาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการรึบ โดยไม่ขัดแย้งกับระเบียบนี้ มาดูข้อ 4 ก็คืออะไร ข้อ 4 ก็คือนักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ เขาบอกว่าอันเนี้ยมีให้ความเหมาะสมและเรียบร้อยเป็นหลัก นักเรียนหญิงจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ ถ้ายาวก็ต้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ซึ่งก็มีคนสรุปง่ายๆ ก็เป็นสำนักข่าวไทยนะ ได้นี่ คลิกคุณไปดูคลิปเองนะ ระเบียบสท.คุณไม่มีสิทธิ์ก้อนผมนักเรียนนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ล่าสุดเลย แม่ของนักเรียนถูกตัดผมแบ่งขอยอมแพ้ ให้ลูกลาออกหนัก นี่ 7 กรกฎาคมนี่ เมื่อวาน 7 กรกฎาคม 1 ทุ่มนะครับ ก็เกิดการ social abuse หรือบูลลี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โรงเรียนนี้เลยเนี่ย ยางชุมน้อยวิทยาคมนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดูแล้วกันว่าบัญชา ธีรกุลเนี่ย จบโรงเรียนไหน เอ้ย จบสถาบันไหนนะครับ เนี่ย นี่ก็เหตุการณ์ชัดเจนให้ลูกลาออก นี่ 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 เห็นไหม นี่ครับ พระคุณที่3งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ครูโรงเรียนม.ต้นผมจบราชภัฏ ม.ปลายจบวิทยาศาสตร์ จุฬา จบดังๆ บางคนอาจจะจบถึงป.โท ป.เอกเลยนะครับ ไม่ได้จบราชภัฏเหมือนครูม.ต้นแน่นอน เพราะฉะนั้น mindset ความรู้แล้วก็เทคนิคการสอนเนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจนมาก อันนี้ผมเปิดพันทิปให้ดูนะครับว่าเรียนครูที่ราชภัฏจบมาได้ยอมรับแค่ไหนครับ นี่ ไปอ่านเองนะ เขาบอกว่าราชภัฏเป็นวิทยาลัยครูมาก่อน แต่ทำไมเนี่ย ทำไมคะแนนอันดับต้นๆเนี่ย กลับไม่ใช่ราชภัฏที่ติดเลย top tier เนี่ยก็จะเป็นจุฬาอะไรพวกเนี้ยที่ว่าเป็นครุศาสตร์โดยเฉพาะเลยเนี่ย ศึกษาศาสตร์ม.เกษตรม.เชียงใหม่ไม่เห็นมีนั่นเลยอ่ะ ผมไม่เห็นมีราชภัฏที่เขาบอกว่า นี่เขาอุตส่าห์ไฮไลท์เลยนะเจ้าของในกระทู้เด็กดีเนี่ยเรียนรู้เขาจะตรงไหนราชภัฏคือต้นแบบของความเป็นครูทุย พูดอย่างนี้เดี๋ยวเหมือนดูถูกไม่ได้ ผมพูดว่าเป็นสถาบันผลิตบุคลากรโดยแท้จริง ถามว่าที่อื่นผลิตไม่ได้เหรอผมไม่ได้จบครูเลย ทำไมผมสอนเลขแล้วเด็กบอกว่าผมสอนดีกว่าครูโรงเรียนเขาแล้วครูโรงเรียนเขาผมก็ไปสืบประวัติดูแล้วว่าจบมาจากราชภัฏจริง นะครับใครก็รู้ว่าสู้ที่อื่นไม่ได้ เนี่ย คุณอ่านเอาเองนะ เห็นไหม นี่ ถ้าคนที่เรียนเก่งจริงมีคุณภาพจริงทำไมสอบเข้ามอดังไม่ติดนี่ แต่คนเก่งเลือกเรียนราชภัฏมีกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีหรอกเรียนที่ไหนเหมือนกันอันนี้เถียงอันนี้พูดจริงเลย แล้วนี่ เราให้ดูล่าสุดละกันที่เกี่ยวกับเพจรับน้องนะครับ โอ้อันนี้ผมตัดคลิปวิดีโอ YouTube ด้วย นี่ เอางี้ละกันนะ คนเนี้ยอาจารย์วีรศักดิ์ กุลชาวะเนี่ย มหาลัยมลพมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร นะครับ อันนี้คือ mindset ของคนที่เป็นอาจารย์สอนราชภัฏ คุณอ่านเอาเองนะที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าโรงเรียนนักเรียนนายร้อยนายสิบ มีใครไว้ผมยาวทำสีไหม ผมถามว่าไงผมก็บอกไปแล้วว่านี่คือกฎทหารก็ใช้ระเบียบทหารนะครับไม่เกี่ยว พระผมยาวทำสีดีไหมผมบอกแล้วว่าพระก็คือใช้เกี่ยวกับ พระไตรปิฎก เป็นกฎกำหนด แล้วถามว่า ประชาชนอย่างเราหรือนักศึกษาเนี่ยก็จะใช้ระเบียบของกระทรวงศึกษา หรือไม่ใช้กฎหมายเป็นหลักนะครับก็คือเป็นกฎหมายพลเรือน ถามว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับในการทำสีผมการอะไรงี้แต่มีกฎ ของสถานศึกษาบอกกำหนดก็อาจจะใช้กฎตัวนั้นได้แต่ เนี่ย ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่สมควรไปเรียนวิชาชีพนี้ลาออกไปซะ ผมถามหน่อยว่า ถ้าครูมี mindset อย่างเงี้ยแล้วจะสอนคนให้มาเป็นครูสอนเด็กก็มี mindset ไม่ต่างนี้หรอก การศึกษาล้มเหลวนะครับ เพจอะไรเนี่ย ให้มีคุณธรรมจริยธรรมผมอยากบอกว่าคุณเองหรือเปล่าที่ไม่มี เนี่ย ถ้าทำวิชาชีพไม่ได้ไม่อยากเรียนโอ้โห ผมไม่เห็น คณะ ครุจุฬาคือเพื่อนผมมีเพื่อนเรียนครุจุฬาหลายคนเยอะมากนะครับ ก็ไม่เห็นเขาจะมี mindset แบบ ครูวลัยลักษณ์เลย เอ้ยไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่วลัยลักษณ์ ราชภัฏนะครับ <laughs> วลัยลักษณ์อีกที่หนึ่งขอโทษ ไม่เห็นมี mindset เหมือนกันเลย แล้วเนี่ย เอานิสเตตินมาทาปากแล้วบอกว่าไอ้นิสเตตินเขาบอกเนี่ยใช้เป็นยาสอดใช้ทาปากได้ด้วยเหรอเห็นเขียนว่าอันตราย ผมถามหน่อยว่ามึงไม่มีปากถามหมอกันเหรอ นะ บอกเอานิสเตตินมาทาปากมันอันตราย นี่นิสเตตินเอาอ่านเลย ว่ามีขนาดที่ใช้เป็น oral ที่รักษาแคนดิด้าเนี่ยก็เด็กก็วันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้หมดละ คุณจะเห็นยังไงว่า สังคมเดี๋ยวนี้ครูเดี๋ยวนี้ดีหรือเปล่า คิดเอาเองนะผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าครูทุกคนสังคมเท่ากันแล้วบอกว่า ทำไมเด็กถึงต้องแข่งขันเรียนอ่ะก็ไม่อยากเจอครูแย่ๆอยากเรียนโรงเรียนดีๆครูดีๆเพื่อนดีๆ ใครๆก็อยากทั้งนั้นแหละในเมื่อถ้าเกิดบอกว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกัน มึงอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มั้ง ไม่น่าอยู่ในโลกความเป็นจริงแล้วบอกเลยเป็นเหมือนกันทั่วโลก ถ้าถามว่าคนคุณภาพเท่ากันดีเหมือนกันหมดจะมีระบบเอนทรานซ์ด้วยทำไมอ่ะ ก็ยื่นเกรดเอาดิแล้วผมบอกไปแล้วว่าเกรดแต่โรงเรียนไม่เหมือนกันเกรดบางโรงเรียนคุณได้มาไม่ได้ความสามารถหรอกเรื่องการคอร์รัปชันคุณแค่ไปโรงเรียนพิเศษแต่เขาตอนหลังเลิกเรียนเขาก็ปล่อยข้อสอบคุณมาละ IT Caster เนี่ยคุณลองไปอ่านดูนะ อาจจะดีก็ได้เว็บนี้สมัยนู้นผมไม่ดูหรอกไร้สาระ ผมถือว่าคะแนนผมสูงผมจะสมัครอะไรผมก็ติดอ่ะ นะจะสมัครอะไรก็ติดก็ไปดูกันอาจจะช่วยได้มั้ง เนี่ย มีแต่พันทิปมาบอกงั้นไม่ได้อยากอยู่กับผู้อะไรรักสอน นะครับ โอเควันนี้เอาแค่นี้กันแล้วก็น่าจะคลิป EP น่าจะเป็น EP สุดท้ายที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการเรียนให้ฟังนะครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ